คิวเทกับการแบบเป็นนักธุรกิจเนาะยังไงบ้างครับใน
ครับผม
part ของเราครับ
อันนี้ขอโทษทีนะครับ
part ของเรากับการแบบเป็นธุรกิจเปิดร้านโรงอาหารอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ จริงๆ ถ้าพูดตรงๆนะครับผมก็ ไม่ได้แบบว่า ยากเหนื่อยขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆพี่เบียร์เขาก็ มี skill ด้านนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็เปิดมา ธุรกิจมาเยอะมากครับผมซึ่งก็ ผมก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีมากนะที่แบบว่าได้ทำกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ้ยเรา
ครับ
ทำไมพี่เขาถึงอยากทำกับเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็รู้ว่าจริงๆอยากคนหลายหลายคนเลยที่แบบว่าอยากทำธุรกิจกับพี่เบียร์แต่ว่าก็ตอนนี้ก็แค่รู้สึกขอบคุณมากๆครับผมที่แบบว่าให้โอกาสผมได้ทำกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือส่วนมากนักธุรกิจลงทุนกันก็บอกจะมีปัญหานู่นนี่นั่นคือของเราไม่เลยเคลียร์กันเรียบร้อยลงตัว
ครับผมก็ จริงๆผมมองว่าเขาก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งเนาะในชีวิตซึ่งพี่เขาก็ไม่ได้มองว่าผมเป็นเหมือนลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าเป็นน้องชายคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เราคุยตกลงกันมันไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยครับก็แบบว่าทุกอย่างมันไหลลื่นครับผม ก็หลักๆเราก็คุยแค่ว่าทำยังไงให้ร้านมันดีขึ้นทำยังไงให้รสชาติมันอร่อยขึ้น
ครับ
จะเป็นคุยเรื่องแบบนี้ซะส่วนใหญ่ครับ
อันนี้การโปรโมทส่วนมากจะเป็นของคิวเทไหมเพราะว่ายอดใน YouTube มันก็เห็นผลอยู่แล้วยอด sub เราก็เยอะ
ใช่ใช่ครับ จริงๆเรื่องโปรโมทเนี่ยก็จะเป็นทางผมเนี่ยแหละ
อ่า ครับ
การที่แบบว่าถ่ายโฆษณากับร้านนี้การหาทีมต่างๆหรือว่าการที่ หาคนโน้นคนนี้มาถ่ายอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นเรื่องของโปรโมทซะส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ YouTube ของเรายังไงบ้างครับพี่เท
ตอนนี้ YouTube ก็
ครับ
เหมือนเป็น part ใหม่แล้วครับก็คือเป็น part ที่ว่าทำ YouTube ไปด้วยแต่ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม
ที่แบบว่าทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆก็ ตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีธุรกิจเลย
ครับ
ก็ ไม่เคยคิดจะแบบจะเริ่มทำธุรกิจเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ตอนนี้ก็เหมือนเป็น part ที่ว่า เรามีร้านอาหารในตัวแล้วซึ่งเราก็ต้องรับผิดชอบร้านด้วยแล้วในส่วนหนึ่งครับผม
แล้วทีนี้กับ YouTube มันจะต้องไปจับเหมือนเดิมไหมหรือว่าหนักกว่าเดิมหรือว่า อะไรลดน้อยลงไหมเพื่อมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็ผมก็ตีไว้ครับผมว่าเอ้ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย วันหนึ่งเราจะลงทุนกับ Space Zoo อย่างเดียวเลยเราจะมาประชุมนะเราจะมาแบบว่ามาหน้าร้านมาเช็คความเรียบร้อยเราจะมาเดินแจกไก่อะไรอย่างนี้ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราตีเราก็ ทำใน schedule ตัวเองเลยว่าอาทิตย์หนึ่งหนึ่งวันเราจะมาทำร้านนี้เต็มที่ครับผม
อย่างตอนนี้ YouTube มันคู่แข่งมันเยอะเนอะยอดของเราเป็นยังไงบ้างครับมันยังโอเค
YouTube ก็จริงๆ เหมือนมันก็ไปได้เรื่อยๆครับ YouTube มันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่า
ครับ
ไอเดียมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบว่าเราก็
เออ
อยาก เพราะว่าเหมือนพอเรามีธุรกิจแบบเนี้ยที่แบบว่าเราทำกับพี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ก็เลยแบบว่าอยากทำให้ออกมาดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
plan มันมีอะไรไหมกับ YouTube ที่จะแบบว่าแนวคิดหรือครีเอทีฟใหม่ๆปรับช่องอะไรอย่างเงี้ยพี่เรามีตั้งอะไร
มีครับจริงๆ หลักๆเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะมีความแบบ ไปหลายอย่างดีกว่า ไม่ได้มีแบบคอนเทนต์เจาะจงว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าหลังๆมัน เหมือนตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าผมทำ YouTube เพราะอะไรใช่ก็คือ
เออ
คนดูมีความสุขเนี่ยแหละครับก็คือคนดูอย่างน้อยอ่ะผมว่าสมัยนี้มันเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆว่าผมก็ทำมา6
ครับ
ปีละ6 ปีก่อนกับทุกวันเนี่ย ความเครียดมันเพิ่มขึ้น ซึ่งผมอยากให้ความเครียดนี้มันคลายลงครับผมผมอยากให้มัน อย่างน้อยเนี่ย คนดูที่บ้านเนี่ยแล้ว หัวเราะสักครั้งหนึ่งยิ้มสักครั้งหนึ่งอันนั้นคือเป้าหมายผมละซึ่งพอผมคิดอย่างเนี้ยก็เริ่มแบบคิดออกว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้คลิปมันสนุกขึ้นนะ ไม่ซีเรียสนะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้แบบเป้าหมายตรงนี้ชัดมากเลยครับใช่ไม่เคยแบบว่ามีความ
อืม
รู้สึกแบบนี้มานานมากเลยครับ ที่แบบชัดเจนขนาดนี้
มันมีคอมเมนต์อะไรมีแปลกๆแบบ
คอมเมนต์เหรอครับ
อะไรเชิงลบอะไรอย่างนี้ไหมช่องเรา
จริงๆก็ มีตลอดครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับผม
อ่า
จริง ๆก็ผมก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีอ่ะมันก็เกิดจากตัวผมเพราะว่าถ้าผมไม่ลงคลิปก็ไม่มีคอมเมนต์
ครับ
แต่ผมลงคลิปก็มีคอมเมนต์
เออ
ใช่ก็เลยทุกอย่างก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องรับได้ครับแล้วก็
อืม
ต้องทำยังไงให้แบบว่า มันคือเหมือนเราวางคอนเทนต์ด้วยอะครับ ใช่เพราะว่าผมก็คิดได้ว่าสุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างมันก็เกิดมาจากสิ่งที่ผมทำลงไปในคลิป
อืม
ในที่เราเล่าเรื่องทั้งหมดครับผมใช่ครับ
ครับ สุดท้ายพี่เจฝากร้านอีกหนึ่งรอบแล้วก็ฝากผลงานด้วยครับ
ได้ครับก็ร้าน Space Zoo นะครับ ก็เป็น ร้าน ธุรกิจแรกของผมนะครับ ที่ทำกับพี่เบียร์ใบหยกนะครับ ก็เป็นร้านชื่อว่า Space Zoo ไก่ผมอร่อยที่สุด นะครับอ๋อครับผมขอโทษทีครับพี่อ่ะร้าน Space Zoo นะครับก็เป็นร้านที่ทำกับพี่เบียร์ใบหยกนะครับ ก็เป็นร้าน ที่แบบว่าเป็นสีม่วงนะครับ ก็ถ้าใครเดินผ่านสยามแล้วเอ้ยทำไมร้านนี้ม่วงจังนั่นแหละคือร้านของผมกับพี่เบียร์นะครับ ก็ร้านที่ม่วงสุดในสยามแล้วนะครับ อีกอย่างก็คือมีไก่เมนู signature นะครับ ชื่อว่า Black Hole Chicken เป็นไก่สีดำที่รสชาติแปลกที่สุด แล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ที่แบบว่าไม่มีใครได้ลองชิมรสชาตินี้แน่นอนนะครับ ก็อยากให้มาลองไก่ Black Hole Chicken นะครับ ไก่ที่ดำที่สุดในอาณาจักรประเทศไทยแล้วก็โลกนี้นะครับทุกคน อยากให้มาลองนะครับที่ Space Zoo สยามที่นี่นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับ